โต ก็คืออยากกินปลาชะโดจุ่มอ่ะ
นี่ได้เนี่ย ก็ยังมีเบลอมาเตยยังมากินแล้วไปเอาเขื่อนมาเบลอมาเตยเต็มถัง
วันนั้นมันแบบขยากอ่ะมันขยากแบบเดียวเนี่ย
กลับเราไปเอาอะไรน่ะ
มันหัว
ปลาชะโด
อืม
ตายแล้ว แล้วก็จึงอยากกินปลาชะโดจุ่ม
มันหัวมันขยากอ่ะไปซ่อมมาเลยไป
พุกได้เหรอ ประเดี๋ยวมันบ่ายแล้วเนี่ยมันบ่ายสองแล้วเนี่ยมันตานอย่างพุกเนาะ
เมา เมาอ่ะขยากแล้ว
ก็พุกอ่ะพุกเจ้าอย่าไปสว่ะ โอ้เราเกิดวันเนาะ โอเค
ตามใจ
เดี๋ยวซอเอาจะได้เลย AB Fishing Channel มาแล้วครับ อีก สวัสดีครับผมสวัสดียามเจ้าครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับอ่างเก็บน้ำแม่วังซ่าน ก็มาไกลจากบ้านนะครับผมก็เคยลงคลิปไปอยู่หลายคลิปอยู่โอ้โห จะดูจิบ กับภารกิจนะครับผม เมียแม่บ้าน อยากกินปลาชะโดจุ่มก็มาตรงนี้ เจ้านี้ก็มากับช่างน้องครับผมช่างน้องงานเล็กเนาะติดต่อได้เนอะงานเล็กนะครับงานคงราคา
ครับผม
ดอก มีโฆษณาด้วยนะ อันนี้ก็เรือช่างน้องมานะครับ โอ้เรือสีเขียวงามเลย ปอมธรรมชาติดีขนาดนี้ครับผมเรือช่างน้อง วันนี้ก็จะมาตีชะโดนะครับผม ก็ขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านแล้วเนาะตอนนี้พวกตีหน้าดินอ่ะหมอมีก็จะขอเป็นวันๆไปนะครับผมเอามาดูว่า คนที่ตีหน้าดินมาเยอะเขาก็ขออนุญาตเพื่อลงในวันนั้นนะครับ นี่ครับผมก็เห็นอยู่มีอยู่ 2-3 เจ้าแต่อยู่ไกลนะครับเขาก็บ่ไปรบกวนเปิ้นเนาะอยู่ ตั้งในป่าดีกว่า โอเคมาลุ้นกันครับผม กับภารกิจ ซอชโดเมียจุ่มนะครับ <laughs> ลงมายังมาทันไรนะครับผม จือคอกชโดไปจัดไปช่างน้องไปเอา หมอละ สวิงเตรียมละเห็นเลย ไหน โอ้ ตีไปเดียวหายแซบเลย นี่ โอ้ปึก เปลี่ยนแผนครับตีคอก ไม้สองไม้นะหายแซบ ลองตีซุ่มดูเจ้านี่ครับผม โอ้ย บุ้ยด้วยมันจะกันนะดูสะดุ้งลง
แม่งจีแบบ
มาหาแล้ว
ปลาไปก่อน
ตีสุ่มก็ประกาศเลย ลองตีจิ๊บกำ เมียผมต้องได้กินวันเนี้ย น่าอยู่ไหนวะนะ ตะกี้ ไล่มาตัว เฮ้ยบุครบสกรรม
บันเทิงแล้วครับ
อันนี้มันลักใส่มั้งก่อน
รักใจครับ
มันลักใส่หายเฮ้ย เป็นเรื่อง ที่เข้าบ่ ไอ้ ที่เข้าปะ นี่น่าอายกับช่างท็อปตัวมา
สวัสดีครับ
ไปที่เข้าบ่
ครับ
ห่อข้าวยังมา
สักอย่าง
ฮะ ไปกินข้าวก่อนครับผม กลางน้ำเลย กินข้าวก่อนป่าไว้กำลุนได้ตึงได้ เฮ้ยนี่เว้ย ผีแป๊บนี่ มาสิมาสิโอ้ยมาลง ออกเรียกอะไรไอ้จ้า ฮะ
รุดแท้อีกวะ
โอ้คำพูดนี่ว่ะ คำนี้
อะไร
สายอยู่นะ สายมันหลอดไงสายมันหลอดต่อน้องไปอยู่บนหน่อย โอ้ย สายมันหลอดเนี่ย โอ้งานอยู่ไหม อยู่กันอ่ะ โอ้อยู่
ทำนั่นเลยนะ
ไปสายคำนะ จะได้ดีวะ
รู้นะ
รู้ละ ใกล้ขึ้นครับใกล้ก่อน ได้ละได้ละ จ้ำหรือเปล่าวะปล่อยบ่
ปล่อยอ่ะ คลิปนี้ฮะ
หางดูก็
ครับเข้ามาครับ
โอ้ยน้อง สำเร็จครับผม โอ้เกือบไม่ได้อ่ะ โอ้ใหญ่มากตัวนี้โอ้โห น้อง กะจะลงน้ำครับมาเข้าต่อ
ครับผม
เยอะนี่ครับผมเดี๋ยวดูไส้หน่อย โอ้โหใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวปลดเหยื่อกันนี่ครับผม สั่งน้องประมาณ ยกขึ้นหรือเปล่าประมาณน้ำหนักเหรอ
น่าจะถึง7อยู่ครับ
เนาะ7-8ได้เมียเนาะ
ครับ
ใหญ่มากครับผมตัวนี้ โอ้ยเลี้ยวเยี่ยวไล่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  ครับผม ใหญ่มากแม่บ้านอยากกินปลาจุ่มขออนุญาตเอาไปปลาจุ่มนะครับผมเนี่ย ตัวหนึ่ง
ที่80นะ
วันนี้น้องอาตัวมานะครับผมจะมาแจมตัวไป จัดไปโดนเลย
มาคือตรงนี้ละ
อันนี้คือ อากาศที่ร้อนสุดๆนะครับ เป็น100 องศาเหมือนกันแล้ว เป็นไง
นักแก
นักเกแสดงว่าเต็มทาง
ไว้
เฮ้ยลูกมัน บาดเจ็บตัว ตอนนี้ก็กำลัง10 โมงป่ายนะครับ10 โมงเจ้า ก็กำลังเจอของแบบงามๆเลยแดงๆเลย พอดีลูกค้าโทรมาจะเอาของด่วนนะครับ คือไปส่งของด่วนอ่ะ ก็จำเป็นต้องออกไปส่งของนะครับผมเดี๋ยวก็ทิ้งช่างน้องเขาไว้นี่เนาะช่างน้องเขาลุยต่อ ขอไม่อ่ะ ไม่สุดท้าย ไม่สั่งลาโอ้ดีเนอะน้องไอ้ เมียจะกินปลาจุ่มได้ปลาอยู่เนาะ มางตึงไป ร้อยนี่ก็ได้เด้อทางน้องไปส่งไอ้ก่อนร้อยนี่ก็ได้เด้อเดี๋ยวมา พอดีเจอ แมงอย่างหมูอ่ะแต่มันตะกี้ตีนมัน ติดข่ายเนาะแบบเป็นเชือกไปอย่าง แล้วก็อุ้มขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย เอ๊ะนกอย่างนั้นน่ะใครรู้จักบ้างครับผมคอมเมนต์มากำเนี่ย ตีนเป็นอย่างนี้นะ เอาปล่อยไหนน้องเจ้า
ปล่อยมันลอยนี่บอก
ฮะเอาปล่อยฟังไปดีกว่าเดี๋ยวไปปล่อยฟังไป แต่มันเจ็บอยู่มันไหวหน้ามาได้อย่าโดนสะดูโคกอ่ะ <laughs> ปล่อยไปครับผม อาจจะปล่อยกลางน้ำเดียวเขากลัวมัน ว่ายน้ำมาได้นะมันอาจจะติดมือแล้วก็ได้ครับผมปล่อยไป
ไป
ไปมันหนุ่มมีแห้งแล้วน้องเฮ้ย
นี่อ่ะมันเตียวในน้ำ
ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย โชคดี เดี๋ยวไปทำธุระก่อนข้างนอกบึดป้ากันเด้อ
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ไปได้น้องหลังจากไอพิก
ได้แอมตัวนึงครับ
ฮะ
ได้แอมตัวนึงครับ
ใหญ่อ่ะ
ลุงตัวใหญ่ที่นักกับลูกอัน
สัก 4 โลนะครับ
อ๋อประมาณ4
นี้ติดนะฮะ
โล
ครับ
เอ้ยเยี่ยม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 
ไว้